ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น สนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพ มั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังกำลังฟังทิดบ้วนบางประมา อดิศักดิ์ บุญกิยาพันธ์นะครับ ท่านมีปัญหาปรึกษาทิดบ้วนบางประมานะครับตามที่อยู่ที่ผมแจ้งให้ท่านทราบกันเป็นประจำอยู่แล้ว <coughs> วันนี้จะหยิบปัญหาเรื่องหอยครับ หอยบางอย่างมีปัญหาอย่างหอยเชอรี่ เราเอามาเลี้ยงเป็นอาชีพเป็นการค้าไปแล้วก็เริ่มหมดปัญหา นะฮะ แต่ว่ามันมีหอยที่สร้างปัญหามาก โดยเฉพาะในสวนกล้วยไม้หรือแฟนรายการบางท่านที่ปลูกต้นไม้แล้วขยันรดน้ำดินมีความชุ่มชุ่มชื้นชื้นเนี่ยครับก็จะ เชิญชวนให้หอยมาอยู่และพอมันมาอยู่แล้วก็จะมีปัญหาเยอะ เพราะว่า สวนกล้วยไม้ส่วนใหญ่ จะมีความชื้นสูง นะเรามีการรดน้ำเช้าเย็นมันต้องชุ่มต้องฉ่ำ นะ ลำลูกกล้วยของกล้วยไม้มันถึงจะอวบอันเต่งตึงเพราะฉะนั้นปัญหาหอยในสวนกล้วยไม้จึงมีเยอะมาก กับบางท่านปลูกไม้ดอกไม้ประดับต่างๆแล้วก็เป็นที่ชุ่มๆชื้นๆเยอะ อันนี้ก็จะมีปัญหานะครับ อ้าว มันจะมาทำลายอะไรฮะมันก็จะทำลายตา หนอ ดอกหรือแม้กระทั่งใบ นะ ถึงบางทีมันจะไม่รุนแรงอะไรนัก แต่ถ้าปล่อยไว้ จำนวนหอยมันก็เพิ่มจำนวนมากขึ้น ไอ้ตรงนู้นกินนิดไอ้ตรงนี้กินหน่อยเสียหายครับ นะเสียหาย แล้วก็พอมันไปกัดไปแทะ ตรงไหนเข้า บางทีเชื้อโรคเชื้อรา ก็จะเข้าทำลาย นะครับก็จะเข้าทำลายได้ คราวนี้ใน โดยทั่วไปนี้เราเจอ ปัญหาอะไรบ้าง นะครับ ก็มีหอยเลขหนึ่ง คำว่าหอยเลขหนึ่งเนี่ยนะครับ มันก็เป็นหอยที่ ตัวกลมๆ เหมือนกับเลขหนึ่งไทย เนี่ยนะอันนี้จะเจอบ่อย นะครับ หอยต่อมา อันนี้ก็จะลักษณะทรงยาว ม้วนเปลือกม้วนเป็นเกลียวเชียว ดูแล้วเหมือนยอดเจดีย์ เขาก็เลยเรียกชื่อว่า หอยเจดีย์ นะครับนี่ก็อีกชนิดหนึ่งที่เจอเยอะ อีกชนิดหนึ่งนะครับ เขาเรียกหอยสาลิกา อันนี้ก็ จะมีลักษณะ แบบ คล้ายๆเหมือนเลขหนึ่งไทย นะฮะแต่ว่ามันไหลม้วนไหลขยักหน่อย แล้วก็สีจะออกสีน้ำตาลเข้มๆนี่หอยสาลิกา หอยดักดาน นะลักษณะเหมือนเลขหนึ่งเหมือนกัน แต่ว่าเปลือก จะมีลักษณะ สี ออกน้ำตาลน้ำตาล นี่นะครับ หอยซักซิเนีย อันนี้ก็ลักษณะ เปลือกสีน้ำตาลนะครับ แล้วก็เป็น หอยที่ สร้างปัญหาเยอะ นะครับแล้วก็กัดกินใบ แล้วก็ถ้าตัวใหญ่หน่อย เขาเรียกหอยทากยักษ์ แอฟริกา อันนี้เจอเยอะตัวใหญ่ เดินมานี่แหม นะฮะก็เรียกว่า กินจุนะครับนี่หอยทากยักษ์แอฟริกา คราวนี้ วิธีการ ที่เราจะไม่ให้หอย มันมามีปัญหา หรือมันมายุ่ง กับต้นไม้ของเรา บางคนบอกหอยมันมาจากไหนเอ้ามันก็ติดมากับต้นไม้นั่นแหละครับ เพราะฉะนั้นทุกครั้ง ที่ท่านนำต้นไม้ใหม่เข้าสวน ก็ควรจะแยกบริเวณไว้ ต่างหากซะก่อน เพราะว่าอาจจะมีหอย หรือไข่หอยติดมา และถ้าไปเจอในสวน นะโดยเฉพาะช่วงฤดูฝน โอ้ยจะเห็นเยอะ โดยเฉพาะหอยทาก นะ ถ้าพบตามพื้นดินก็แสดงว่า ในปีต่อมานั้นมันจะเริ่ม ปีนี้เจออยู่ที่ตามพื้น ปีหน้าเนี่ยมันปีนขึ้นโต๊ะแล้ว มันปีนขึ้นโต๊ะวางกล้วยไม้เลย นะครับ และอีกอย่างหนึ่งเวลามีการเปลี่ยนเครื่องปลูกใหม่ๆ อันนี้ก็ควรจะชุบ เครื่องปลูกจะเป็นกาบมะพร้าวในสารกำจัดหอย นะฮะหรืออาจจะอบ หรืออาจจะตากแห้งก่อนใช้งานเพื่อกำจัดลูกหอยตัวเล็กๆหรือจะเป็นไข่หอยที่มันติดมานะครับ ทีนี้วิธีการ กำจัด ถ้าเป็นหอยทากชนิดตัวใหญ่นะ อย่างหอยสาลิกานี่ตัวใหญ่ หอยดักดาน นะหรือจะเป็นหอยทากยักษ์ แอฟริกา อันนี้ก็ง่ายๆเลยทำตัวใหญ่เนี่ย เราเจอแล้วก็เก็บนะเก็บแล้วก็ ทุบทำลาย หรือ เราอาจจะใช้เหยื่อพิษสำเร็จรูปอย่างเช่นพวก เมทาลดีไฮด์ นะครับซึ่งเป็นเม็ดวางไว้ตามโคนต้น หลังจากให้น้ำ กล้วยไม้หรือว่าพืชที่เราปลูกนะครับ เพื่อ มันควรจะวางตอนที่ วันที่ฝนไม่ตก นะครับพอเราให้น้ำแล้วเนี่ย เหยื่อพิษมันจะมีประสิทธิภาพอยู่ได้นานหลายวันถ้าฝนตกมันชะมันล้างไปซะหมด แต่ถ้าเป็นหอยทาก ขนาดเล็ก นะครับ อย่างหอยทากอย่างหอยซักซิเนีย นะหอยทากซักซิเนีย อันนี้ ก็ยัง พวกนี้ตัวเล็กหน่อย อีกพวกหนึ่งก็คือ หนอน ไม่ใช่หนอนหอย <laughs> หอยเจดี นะครับจะเป็นหอยเจดีใหญ่เจดีเล็ก ก็ยังจัดว่าเป็นหอยชนิด ตัวเล็กอยู่หรือจะเป็นหอยเล็กหนึ่ง นะครับ อันนี้เราจะใช้เหยื่อพิษแบบเม็ดหว่านทั้งสวนเลย นะฮะเพื่อให้หอยทากเดินมาพบ และก็กิน หรือมันอาจจะสัมผัส นะครับ อาจจะ เพราะฉะนั้น บางทีมัน กว่ามันจะมาพบมากินมาอะไรอาจจะไม่ค่อยได้ผล นะเพราะฉะนั้นเราก็ใช้ สารฆ่าหอย ในรูปผง ละลายน้ำ แล้วก็พ่น นะฮะด้วยเครื่องพ่น นะครับ อย่างนี้ก็จะช่วย กำจัดมันก็มีหลายอย่าง มีเมทาลดีไฮด์นิโคลซามายด์ นะ เมทิโอคาร์บ หรือกากชา นะครับกากชานี้ก็ ชื่อการค้าเขาก็ชื่อว่าชาโปเคียววัน นี่อันนี้ก็ เป็นผงแช่น้ำ1คืนอัตรา1กิโลต่อน้ำ8ลิตร พี่น้องครับแต่ว่าสำหรับตามความเห็นผมนะ คือถ้าเราปรับสภาพ ให้ มันไม่เหมาะต่อการเจริญเติบโตของหอยดีที่สุด ทีนี้การใช้สารฆ่าหอย นะฮะ ต้องพยายามให้ถูกตัวหอยให้มากที่สุด วิธีการก็คือพ่นเวลาเช้า ซึ่ง มันยังมีความชื้นในอากาศเหลืออยู่ นะครับโดยพ่นน้ำเปล่าให้ทั่วพื้นทางเดิน นะให้ชุ่มๆก่อนจะพ่นสาร โดยพ่นน้ำไปก่อนสักประมาณ10นาที อันนี้ก็เรียกว่าจะเป็นการเชิญชวน ให้หอยทากออกจากที่หลบซ่อน เพราะว่ามันขณะเคลื่อนที่เนี่ย กล้ามเนื้อที่มันยื่นออกมานั้น จะได้สัมผัสสารได้เต็มที่ นะครับ การฉีดพ่นสารตามพื้นทางเดินระหว่างโต๊ะ วางกล้วยไม้ อันนี้ก็ เพื่อสัมผัสหอยโดยตรงก็มีส่วนช่วยนะ ถ้าพบว่าหอย ตายหรือว่ามาอาศัยอยู่ในกาบ มะพร้าวบนโต๊ะ บางคนปลูกกล้วยไม้แล้วก็ใช้กาบมะพร้าว อันนี้ก็ เรียกว่า พ่นสารที่โคนต้นและที่กาบมะพร้าว โดย หลีกเลี่ยงส่วนดอกเพราะมันอาจจะเปื้อน เป็นคราบ นะครับอ้าวอันนี้ก็เป็นปัญหาหอยที่ ปีหนึ่งมีคนถามผมเยอะ นะแต่ว่าหน้าแล้งนี่ก็อาจจะเบาบางหน่อย นะครับเอาวันนี้ก็หยิบมาตอบให้ท่านได้ทราบว่า ปัญหาปลูกต้นไม้แล้วมีปัญหาเรื่องหอยครับ ท่านผู้ฟังครับ ถ้าท่านสงสัยเพิ่มเติมนะครับ ส่งถึง จดหมายนะ ทิดบ้วนบางประมาตู้ปน12กำแพงแสนนครปฐม73140ถ้าส่งไลน์ก็ ID ไลน์นะครับ @BUAN 2494ท่านจะสั่งซื้อ ฟิโปเนกกำจัดปลวกทั้งในไร่นาและในบ้าน นะครับก็สั่งมาได้ทาง ID ไลน์สั่งซื้อ โอโลซอยอัลตร้าที่จะไปราดรถเพื่อที่จะให้น้ำซึมลงดินได้ดีก็สั่งมาได้ หรือจะเป็นพรีแอมสาร กำจัด แมลงหวี่ขาว แล้วก็เพลี้ยแป้งนะแมลงปากดูดต่างๆนะครับเป็นสาร อินทรีย์ใช้ได้ทั้งระบบเกษตรอินทรีย์แล้วก็เกษตร GAP นะครับ วันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับฟังรายการครับ
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร